ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วง เที่ยงๆพี่น้อง ตามคำเรียกร้อง ว่าสิบ่ลงล่ะพี่น้อง FC ก็อยากเบิ่งเนาะ พอได้ เปรียบเทียบกัน มันก็ปนเปคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาก็สิมาลงตามให้ สิเอา คลิปนี้ก็เป็นคลิป สูตรดั้งเดิมสูตรตารางเนาะ เพื่อเพิ่นอยาก จับคู่อยากเบิ่ง มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สูตร2สูตร3สูตรเนี่ยมันก็มาปนกันคือเก่าพี่น้องก็เป็นเลขตัว คือกัน ใกล้เคียงกัน แต่ว่าก็สิมีหลายตัวแหน่ผู้เพิ่นมักอยากเบิ่งเนาะ หาเพิ่น อยากเลือกเอาเอง มันก็จั่งใดล่ะ มักไผมักมัน บางคนก็มักน้อยโตบางคนก็ มัก เบิ่งเปรียบเทียบ สูตรตารางนี่ก็ สิเป็นเลข3สูตรมาลงเป็นคลิปเดียวกัน ก็สิมีสูตรที่ว่าลงไปแล้ว ก็ ผสมประสานกันก็ อยู่ในสูตรตารางครับ ไอ้ที่ว่าลงสูตรใหม่ลงไปหั่น มันสิแคบตัวเลขมันก็น้อยพี่น้อง แต่ว่าโอกาสพลาดก็สูงแต่ว่าคันเข้ามันก็เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง เนาะ ก็ ผู้มักผู้ นั่นก็จั่งเอาเด้อ ก็สิลงให้ ลงคลิปนี้แล้วก็สิลง ล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ล่างอย่างเดียวนี่ก็ จับให้2ตัวเท่านั้นละ แล้วก็ มี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ โทรมาบอกว่าเลขดับล่างตัวใด ก็สิเว้า ลงไปในคลิปล่างพู้นแหล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นลง คือเพิ่นเป็นเซียนเลขดับ ซุงวด ดับอยู่พี่น้องเลขล่างเด้อแต่ว่าเลขบนเพิ่นก็ บ่ได้บอกว่าดับตัวใดเพิ่นถนัดล่าง แต่ว่าเพิ่นก็ บอกตัวเด่นตัววิ่งมาอยู่ เพิ่นนี่เป็นเซียน เลขแล่นเลขวิ่งเนาะก็ ให้อยู่แต่สิมาคือในทางเดียวกันมาสายเดียวกันเอาก็ ลงมาให้สวยๆแล้วเป็นคลิปหน้าพี่น้อง ก็จะเอา ให้เบิ่งเลขในตารางเนาะ แดดร้อนพี่น้องเช้าบัดหนาว สวยมาบัดร้อน เอาก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ว่าสิบ่ลงล่ะไปอ่านคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่ง มันบ่ทันได้คุ้นตาเนาะพี่น้องคุ้นตาแต่เลขในตาราง เอาบ่เป็นหยังมักไผมักมันก็สิลงให้คือเก่า ก็สิอินไปทางสูตรนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ ลงให้คือเก่าหั่นล่ะเอา ตามระเบียบ หาเพิ่น อยากเลเบิ่งว่ามันมีตัวใดแหน่ ในตารางนี่เนาะ มักไผมักมันผู้มักก็จั่งเบิ่ง บางอย่างก็ บ่ได้จับคู่ให้ก็ว่า มัน อิหยังก็ไอ้เลข มันโครงการคนละครึ่ง ก็เลยบ่อยากจับคู่บ่อยากเน้นให้แบบ บัดไปอินไปทางหนึ่งซะพี่น้องเนาะ คันหนึ่งมานี่โอ้คือจั่งสิถูกเบิดวะ มันก็ไปเอาเจ็ดมาหลายโพด วิ่ง1กับ7เนาะบางอย่างเนี่ยสูตรตารางเข้าที่7 7ตั้ง3ตัวพี่น้อง เอาเฮาก็ รอเวลาจักหน่อย แล้วจั่งไปเบิ่งหวยครับเป็นสูตรตารางดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลงให้ ด่วนๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็น ล่างอย่างเดียวเนาะ สวยมากมันสิยากพี่น้อง ลงให้มันเบิดมันนั่นซะ จังไปเบิ่งกันครับเอา เดี๋ยวเวลาสมควรพาไปเบิ่งหวยครับ มาแล้ว สูตรในตาราง มันก็บ่หนีกันดอกพี่น้อง เพราะว่ามันก็จับเรียงกันอยู่ในหันคือเก่า เอาเลขในตารางเนาะแถวข้างบน8 4 7แถวล่าง6 1 9เลขวิ่งเลขเลี่ยนกับบ่หนี2ดอกครับ2กับ6เด้อเน้นที่2เอาจับคู่กะ หลัก2ก็มี29อันนี้24เด้อปากกามันเลอะเอ็กน้อยพี่น้อง24 27 26อยากจับ2หลายกว่าเด้อเอา จับหลายหางจักหน่อย หลัก6กะนี่67 68 69 3ตัวก็จับให้2หาง8 6 2 2 9 2เนาะพี่น้อง ก็มักทั้งสองหางแหละครับกันไว้ แล่นหาหลักร้อย หาเป็นหลักร้อยเอา ขีดเส้นใต้ให้6 7 9 2 โอ้ 29 เว้าผิด 29 26 เท่านั้นล่ะพี่น้อง ปากกามันเลอะจักหน่อย เขียนผิด เลข 4 เด้อพี่น้องเด้อ เลข 4 ผู้มักก็จั่งเอา เอาแคปเอาพี่น้อง เอา มีเท่านั้นละ จับให้ส่ำนั้นละ จับหลายก็สิว่าหลายโต เลขมันก็มีอยู่สามสูตรมาปนเปใส่กันนี่แหละ ก็ไปทางเดียวกันคือเก่าพี่น้อง เอา มักบ่ เอาก็พิจารณาเอา มันก็ความเสี่ยงมันก็สูงล่ะพี่น้องเอ้ย การเล่นการหยังก็ระวัง เฮาก็มันบ่มีแนวแน่นอนดอก พลาดได้ เข้าได้มันก็หลุดได้คือเก่าหั่นล่ะ เอา แล้วแต่สิมักเลือกเอาตัวใด ผู้ใดมัก 1 ก็เอาใส่เอา จับเอา มัก 1 มัก 4 มัก 8 ก็ว่าไป คัดมาให้แล้วพี่น้อง แต่ว่า 8 ก็ค่อนข้างมาแฮงอยู่งวดนี้ 8 นี่ได้อยู่ 5 คะแนนอยู่ 5 คะแนน 4 ก็ได้ 3 คะแนน แต่ว่า 6 กับ 2 นี่คะแนนหลายกว่าหมู่พี่น้อง ตัวรองมัน 9 เนาะ เอา เว้าให้ฟังละ จับเอา มักตัวใด มักนำบ่ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิลงล่างให้เนาะ เป็นคลิปล่าง คลิปหน้า คลิปที่ 3 ก็เป็นล่างอย่างเดียว บ่จับให้หลายหางดอก ถืกก็ถืกเท่านั้นล่ะพี่น้อง จับหลายหางกับผู้สิลงทุนก็ยากคือว่าหั่นล่ะ จับเลขก็จูวิดจูวังพี่น้องเอ้ย เอาพิจารณาเอาละไป สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ครับ สวัสดีครับ